ตัวนี้เป็นรุ่นอะไรครับพี่
สี่ล้อ open ครับ
สี่ล้อ open
97 open
97นะฮะ97นะครับ97 open ครับ
อยู่เนี่ย
ฝากติดตามdjkaiไลฟ์สดด้วยนะคะ
โอเคครับขอบคุณมากครับมา ปื้มครับเป็นปื้มฮะ อย่างงามครับคุณผู้ชมครับ อย่างงามฮะฐาน3ครับเป็นปื้มครับ นี่ครับ เจ้าของค่ายครับปื้มครับ พี่วันนี้เอามากี่รุ่นครับวันนี้มากี่รุ่น
เดียวครับรุ่นนี้รุ่นเดียว
รุ่นเดียวเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นรุ่นอะไรครับพี่
สี่ล้อ open ครับ
สี่ล้อ open
97 open
97นะฮะ97นะครับ97 open ครับ โอ้อย่างงามครับคุณผู้ชมครับ
น้ำมันมีอยู่เนี่ยคือ
ไปครับไปครับไป ไปครับไปเส้นไป
รถที่แข่งไปห้ามสวนเลนกลับมานะครับ อันตรายมากครับ ขอความกรุณาด้วยครับ มืดแล้วครับ น้ำเงินเข้านะครับ
น้ำเงินเข้าครับ
เป็นปื้มครับ
เป็นปื้มเข้าไปครับเป็นปื้มเข้าไปฮะ
บังครับคู่สองไทยเข้าครับ คู่